สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันบ้างนะครับจากคลิปเมื่อเช้านะฮะ เรื่องแรกนะครับโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก่อนเกมเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะเจอกับเอเวอร์ตัน ในคืนวันเสาร์นี้นะครับนะก็เตะดึกอีกแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของความพร้อมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมมีภาพเรื่องของการฝึกซ้อมมาให้ดูด้วยนะครับมันก็อาจจะเป็นคำตอบว่าใครพร้อมบ้างใครไม่พร้อมบ้างนะครับแต่ในรายของอามัดเดียโลเนี่ยนะครับทางโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยบอกว่าเรากำลังตัดสินใจดูครับว่าอามัดเดียโลจะมีรายชื่อในทีมได้หรือเปล่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะในเรื่องของสภาพนักเตะด้วยครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเรื่องของโควิด -19 นะครับเรื่องแบบนี้เราไม่มีทางทราบแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือเขาน่าจะพร้อมในเกมชุดไม่เกิน 23 ปีอย่างแน่นอนนะครับส่วนเกมวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์ที่จะพบกับเอเวอร์ตันใน ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยต้องรอดูกันนะครับอาจจะมีส่วนร่วมก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับหรืออาจจะมีรายชื่อแต่ไม่ได้ลงนะครับไปดูรุ่นพี่เล่นก่อนก็ได้นะครับเพื่อจับจังหวะต่างๆเพื่อไปนั่งศึกษาต่างๆนะครับก็ นี่คือบทสัมภาษณ์ของทางโอเล่ให้สัมภาษณ์มานะครับรอติดตามมาดูฮะในเรื่องของอามัดเดียโลนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มาดูภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมกันหน่อยนะครับก็ภาพรวมเนี่ยนะครับอิริกบายี่นะครับที่หายไปก็กลับมาแล้วนะครับปอบ็อกบาเตลิสวันวิสซาก้าแรดฟอร์ดนะครับทุกคนก็เล่นชิงกันนะครับชิงบอลกันไปนะฮะแล้วก็อีกภาพหนึ่งครับก็นี่ฮะ สถานการณ์ในทีมครับแล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อมก็ดูจะแฮปปี้กันทุกคนนะครับทุกคนก็มียิ้มแย้มกันนะครับไม่มีสถานการณ์ตึงเครียดนะครับแล้วนี่ฟันเดอร์เบกก็มาซ้อมตามปกตินะครับ เนี่ยเอเดสันคาวานี่ครับที่โอเล่บอกว่า ทางคาวานี่มีอาการข้อเท้าบวมนะครับจากหลังเกมที่เราเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ซึ่งตอนนี้ก็ อย่างที่เราได้เห็นกันครับว่าลงมาฝึกซ้อมได้ตามปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็พร้อมลงสนามในเกมพบกับเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็นี่ฮะอามัดเดียโลนะครับมาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกตามปกติแล้วก็มีการ ถ่ายรูปคู่กับปอบ็อกบาอีกด้วยนะครับ บรรยากาศในทีมครับทั้งบรูโน่ทั้งเฟร็ดก็ยิ้มแย้มตามปกติกันไปนะครับนะสถานการณ์ตอนนี้ มันไปในทิศทางบวกมากๆครับในเรื่องของภายในทีมนะฮะ มาติดเองนะครับก็ยิ้มแย้มนะครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับเอเดสันคาวานี่นะ แรดฟอร์ดนะครับแล้วก็โอเล่เองนะครับโอเล่กุนาโซชาบอสของเราเนี่ยก็ยังคงยิ้มออกแบบ happy มากๆครับหน้าตามีความสุขมากนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของฟอร์มการเล่นก็ในทิศทางบวกนะครับเรื่องของภายในทีมก็บวกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับทีนี้เรื่องราวต่อมากันหน่อยนะครับ ก็เป็นในเรื่องของข่าวที่มีการเล่นกันออกมาจาก The Atlantic นะครับเป็นในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของบรูโน่นะครับซึ่งมีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้แมนยูได้มีการพูดคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เป็นการอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอัพออปชั่นเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับออปชั่นโบนัสต่างๆให้กับบรูโน่เพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วน่าจะเป็นในช่วงพฤศจิกายนธันวาคมประมาณนั้น มีการพูดคุยการขยายสัญญาเบื้องต้นกับทางบรูโน่มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้บทสรุปในตอนนี้นะครับอาจจะมีบทสรุปอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นอาจจะมีการตกลงการสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยกันไปนะครับก็จะเป็นการอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นไป ซึ่งมีการคาดว่าน่าจะเทียบเท่ากับพวกทางแรดฟอร์ดพวกบ็อกบาร์ประมาณนั้นครับอาจจะไม่สูงเท่านะแต่ใกล้เคียงแล้วกันประมาณนั้นครับประมาณ 200,000 ได้100,000 200,000 ได้ประมาณนั้นครับไม่น่าจะถึงดาบิดเดคาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดคาเนี่ยสูงสุดละประมาณ 300,000 กว่านะครับก็เป็นการเพิ่มเรื่องของค่าเหนื่อยกันไป เป็นการตอบแทนที่บรูโน่เนี่ยช่วยทีมมาเยอะมากนะครับตั้งแต่เขาย้ายมานะครับแล้วก็อาจจะมีตามข่าวนะเขาบอกว่าอาจจะมีโบนัสบางอย่างเรื่องของการแอสซิสถ้าแอสซิสได้เท่านี้เท่านี้จะได้โบนัสถ้ายิงประตูได้เท่านี้จะได้โบนัสถ้าพาทีมเข้าสู่รอบลึกนู่นนี่นั่นก็อาจจะได้โบนัสกันไปหรือว่าได้รับรางวัลส่วนตัวก็อาจจะมีโบนัสเพิ่มเติมกันไปนะครับก็นี่คือรายงานกันออกมานะฮะ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่มาจากรายงานของ The Atlantic นะครับเป็นการรายงานกันออกมาซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษนะครับแต่ว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าจะได้รับสัญญาฉบับใหม่แน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สมควรที่จะได้รับอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนั่นแหละเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาก็ช่วยทีมเป็นอย่างมากเลยนะครับลงแบบแทบจะทุกเกมเลยนานๆทีจะได้พักนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของเซาท์แฮมป์ตันกันหน่อยนะครับก็ มันเกี่ยวโยงกับแมนยูด้วยแหละนะครับล่าสุดเนี่ยสมาคมฟุตบอลหรือว่า FA สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแถลงการยืนยันนะครับว่าได้ทำการลบล้างโทษใบแดงของยานบาเดริกนะฮะเซนเตอร์แบ็กของเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกมที่แมนยูพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งมันเป็นจังหวะที่ทางเบเดริกเนี่ยไปทำฟาวล์ใส่มาซิยาลนะครับแล้วก็ เสียจุดโทษแถมทั้งโดนใบแดงด้วยนะครับซึ่ง หลังเกมเนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันรุนแรงจนเกินไปที่จะโดนใบแดงนะครับโอเล่เองก็มองว่ารุนแรงเกินไปนะครับสุดท้ายทางเซาแธมป์ตันก็มีการยื่นเรื่องให้กับทางสมาคมนะครับไว้พิจารณาว่ามันสมควรหรือเปล่าสุดท้ายก็ได้คำตอบว่า ก็ไม่ได้โดนใบแดงกันไปครับหรือว่าลดโทษเป็นที่เรียบร้อยลบล้างนั่นแหละนะฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีใบแดงติดตัวนะครับในเกมนัดหน้าสำหรับยานบาดาริกนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวของโอเดียนกาโลกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจครับล่าสุดก็มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเดียนเอกาโลไปร่วมทีมอัลชาบาบนะครับสโมสรชั้นนำในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเซ็นสัญญา2ปีครึ่งนะครับมีการประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ขอให้นายโชคดีครับหลังจากที่มายืมตัวทาง Manchester United นะครับแล้วก็หมดสัญญายืมตัวในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับสุดท้ายก็หาทีมใหม่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย คือมันมีข่าวนะว่าทางอิกาโลน่าจะไปลีกอิตาลีลีกสเปนนะครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยก็เลือกไปลีกซาอุดิอาระเบียมากกว่านะครับก็น่าจะรับทรัพย์อื้อเลยนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยน่าจะมหาศาลแน่นอนนะครับโอเคฮะทีนี้เรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องราวของดิอาโกดาโลกันหน่อยนะครับมีรายงานกันออกมานะครับจากสื่อของอิตาลีครับอย่าง Directa Go นะครับก็มีการรายงานกันออกมาครับในเรื่องของอนาคต แบ็คขวาดาวรุ่งของแมนยูรายนี้ครับที่โดนปล่อยยืมตัวนะซึ่งรายงานออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเดียโกดาโลมีโอกาสนะครับมีแนวโน้มที่จะกลับ Manchester United สูงมากครับในช่วง หลังจากจบซีซั่นนี้คือตอนแรกต้องบอกว่า มีข่าวว่ามิลานเนี่ยต้องการเซ็นถาวรนะครับแต่ทำไปทำมาเนี่ยนะครับเหมือนกับงบของมิลานเนี่ยมันก็มีจำกัดนะครับแล้วก็ไปยืมตัวโทมาริมานะครับโทมาริจาก chelsea ซึ่งคือ2คนเนี้ยเหมือนกับมิลานต้องเลือกนะครับว่าจะเซ็นใครแบบถาวรกันแน่นะครับแต่ว่ามิลานเนี่ยน่าจะเลือกโทมาริมากกว่าที่จะเป็นเดียโกดาโลนะครับส่วนเดียโกดาโลมิลานเคยพยายามแล้วนะครับแต่ว่าแมนยูไม่ยอมปล่อยนะครับแมนยูไม่ตอบรับข้อเสนอนะครับสุดท้ายก็น่าจะมาลงเอยที่โทโมริที่คุยกับ chelsea ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับว่า ถ้าเกิดผลงานพอใจหรือว่าผลงานประทับใจสำหรับสโมสรก็อาจจะเซ็นถาวรกันได้นะครับมีเงื่อนไขแต่เรื่องของดาโลเนี่ยมิลานไม่ได้คุยกับแมนยูเอาไว้นะครับก็เลยยากหน่อยนะครับต้องมาคุยกันใหม่นะฮะก็นี่คือรายงานกันออกมานะครับเกี่ยวกับเดียโกดาโล ส่วนเรื่องราวของโชล่าโชริไทนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับของแมนยูเราครับที่ณเวลานี้มีข่าวอย่างหนักนะครับว่าดาวรุ่งรายนี้มีการบอกปัดนะครับ PSG บาเยิร์นมิวนิกยูเวนตุสแล้วก็บาร์เซโลนานะครับที่ให้ความสนใจ แล้วดาวรุ่งรายนี้เลือกที่จะอยู่แมนยูต่อไปนะครับเลือกที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูต่อไป ซึ่งมีการขึ้นหัวข้อนะครับว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้จะไม่เดินตามรอยแองเคิลโกเมสอย่างแน่นอนนะครับเขาขึ้นหัวข้อหลายๆสื่อในอังกฤษขึ้นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าแองเคิลโกเมสเนี่ยนะครับก็คือบอกปัดสัญญานะครับแล้วก็เลือกที่จะย้ายออกจากทีมไปเพื่อไปหาโอกาสแบบสม่ำเสมอ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ว่าโชราโชริทายเนี่ยต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับทั้งที่หลายๆทีมในยุโรปดังๆเนี่ยก็ให้ความสนใจด้วยนะครับซึ่ง ดาวรุ่งรายนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ดาวรุ่งจาก ที่เราปั้นมานะครับไปดูข้อมูลมาเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยก็มาอยู่กับนิวคาสเซิลก่อนในชุดเยาวชนนะครับแล้วก็แมนยูไปเซ็นมาแบบฟรีๆนะครับจากนั้นเนี่ยแมนยูก็เอามาเล่นนะครับด้วยวัยเพียงแค่ไม่กี่ปีเองครับประมาณ15-16 ปีนะครับมาอยู่ในชุดไม่เกิน 18 ปีแล้วก็มีส่วนร่วมเป็นอย่างมากเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญในชุด 18 ปีในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วยให้ทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพอซีซั่นถัดมานะครับคือเขาเติบโตอย่างรวดเร็วครับพอผลงานดีในช่วงซีซั่นก่อนซีซั่นถัดมาก็คือซีซั่นนี้นะครับโดนดันขึ้นมาสู่ชุดU23 ทันทีครับด้วยวัยที่ยังไม่มากสักเท่าไหร่ณปัจจุบันเนี่ยวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นครับถือว่าน้อยนะแล้วก็มีส่วนร่วมเป็นอย่างมากกับชุดไม่เกิน 23 ปีเช่นเดียวกันอย่างเช่นเกมที่แมนยูเอาชนะ Liverpool 6-3 ได้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เกมนัดนั้นเนี่ยอามัดเยโร่ลงด้วยเนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมในเกมนัดนั้นด้วยนะครับซึ่งในซีซั่นนี้ชุดไม่เกิน 23 ปีเขากดไปถึง 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับแต่คือถ้าเทียบกับความแบบว่า perfect นะครับคือชุด 18 ปีเขา perfect มากกว่าเขาดูโดดเด่นมากกว่าแต่ว่าชุดไม่เกิน 23 ปีเนี่ยเขาอาจจะโดนบดบังกับรุ่นพี่บางรายอย่างเช่นฮันนิบาลเบบรีที่เล่นได้โดดเด่นกว่าแล้วก็รวมทั้งเอนโทนีอิรันกาที่เล่นได้โดดเด่นกว่ารวมทั้งอานาภูเมาที่บดบังรัศมีเขาอยู่นะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโชราโชริทายเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญจริงๆนะครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับการทำประตูในเรื่องของการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับทีมมีอิทธิพลเกี่ยวกับเกมรุกในชุดไม่เกิน 23 ปีด้วยนะครับก็ นี่คือดาวรุ่งที่เติบโตได้เร็วจริงๆครับแล้วก็คือตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกกันไปครับก็คือเริ่มเล่นกับชุดไม่เกิน 23 ปีในวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นน่ะถือว่าเติบโตได้เร็วมากๆนะครับนะซึ่งด้วยวัย 16-17 ปีเนี่ยนะครับแล้วก็ร่วมเล่นกับรุ่นพี่ได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายๆทีมในยุโรปจะให้ความสนใจ นะครับแต่ว่านักเตะก็อย่างที่ว่ากันไปครับเลือกที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปถามว่ามีดีพอที่จะขึ้นทีมชุดใหญ่ได้หรือยังนะครับผมก็บอกว่ามันยากมากครับเพราะว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันก็อัดแน่นกันเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเก็บประสบการณ์ไปก่อนแต่ที่ชัดเจนก็คือโอเล่เนี่ยเคยมีการเรียกขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดแรกบางครั้งมาแล้วนะครับบางครั้งบางคราวมาแล้วนะครับก่อนเกมนะอย่างเช่นในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับโอเล่ก็เคยเรียกมาฝึกซ้อมเช่นเดียวกันนะครับกับทีมชุดแรกของแมนยูนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าสนใจนะเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้ครับเห็นว่าเล่นได้หลากหลายนะครับในพื้นที่กองกลางโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับโชล่าโชรีไทนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ตอนนี้มีข่าวว่าบอกปัด หลายๆทีมในยุโรปเพื่ออยู่กับแมนยูต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับก็มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจครับ The Athletic ครับมีการย้อนกลับไปหน่อยนะครับในช่วงที่เป็นตลาดที่แบบ มีการแย่งชิงตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์กันหนักมากๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นเราก็มีข่าวกับบรูโน่ไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยนะครับในตอนนั้นเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเลือกกองหน้าหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกดีในตอนนั้นนะฮะสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าแมนยูเลือกที่จะซื้อบรูโน่ก่อนที่จะเป็นเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ แล้วก็เนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะไปดอร์ทมุนด์มากกว่าด้วยก็เลยทำให้บทสรุปมันก็อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ไปดอร์ทมุนด์บรูโน่มาแมนยูนะครับแต่ที่เขาพยายามหมายถึงเนี่ยที่ดิแอตแลนติกพยายามหมายถึงเนี่ยก็คือแมนยูเคยพยายามที่จะคว้าตัวเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาแล้วนะครับมีการเรียกประชุมแล้วนะครับเพื่อที่จะหาคำตอบว่าจะเอาใครก่อนดีนะครับจะเอาตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ากองหน้าก่อนดีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบทสรุปมันมาอยู่ที่มิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่านะครับ ปิดท้ายนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโค้ชกองหน้าคนใหม่ของเราครับก็คือเอเดสันคาวานี่ทุกวันนี้ก็แทบจะเป็นโค้ชกึ่งผู้เล่นไปแล้วนะครับนะก็นี่ครับเป็น reaction หลังเกมที่ผ่านมาครับที่คาวานี่เนี่ยไป ให้คำแนะนำแรดฟอร์ดนะครับก็น่าจะเป็นวิธีการเคลื่อนที่วิธีการหาช่องว่างในการทำประตูนั่นเองนะครับเนี่ยคาวานี่พยายามแบบ ทำท่าทางนะครับพยายามแนะนำนะครับว่าแรดฟอร์ดควรที่จะวิ่งอย่างไรควรที่จะไปหาที่ว่างอย่างไรในเรื่องของการทำประตูนะครับซึ่งแรดฟอร์ดก็รับฟังนะครับแรดฟอร์ดก็รับฟังแล้วก็เหมือนกับจะเข้าใจด้วยถึงแม้ว่าอาจจะคุยกันแบบแตกต่างในเรื่องของภาษากันหน่อยนะครับซึ่ง ผมว่า อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ทางโอเล่เนี่ยพยายามให้พวกดาวรุ่งพวกกองหน้าอายุน้อยเนี่ยรับฟังคาวานี่เข้าไว้นะครับเหมือนอย่างที่โอเล่เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าคือดาวรุ่งทุกคนเนี่ยนะครับที่โดนดันขึ้นมาเนี่ยควรที่จะศึกษาคาวานี่เอาไว้เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการเคลื่อนที่ที่ดีนะครับคือแบบดูเป็นตัวอย่างไว้เลยก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คาวานี่ ในหลายเกมจะมีการแนะนำนักเตะทุกคนนะครับว่าควรเล่นอย่างไรนะครับซึ่งแรดฟอร์ดก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็โดนแนะนำไปด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นภาพที่ดีมากครับแรดฟอร์ดรับฟังไม่ใช่แบบว่าเดินหนีแล้วก็ไม่ให้ความสนใจเนาะนะครับโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ